คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง two man game ของ เค ดี กับเชนกุนนะครับ ซึ่งเราได้เห็นในเกม Magic แหละ แล้วก็quarter สี่ก็ค่อนข้างชัด แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันน่าสนใจมากแค่ไหนนะฮะ อ่ะ มาเริ่มจังหวะแรกครับ อันนี้ก็คือ เค ดี เนาะได้บอลแล้วก็เชนกุนมาสกรีนด้วย ทีนี้ประเด็นคือทางด้านของ Magic เนี่ยเลือกที่จะสวิชทุกคนเห็นไหม แล้วพอสวิชเสร็จปั๊บ อ่ะ เชนกุนก็ได้ mismatch นะครับ พอได้ mismatch ก็ขึ้นง่ายๆเลย อีกอันหนึงที่ผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจก็คือ การให้ เค ดี อยู่ one pass away เวลาเชนกุนโพสเว้ย คือมันก็ไม่ง่ายอ่ะที่จะต้องการโพสเชนกุนนึกภาพวะเนี่ย แล้วฟรานซ์ก็ไม่กล้า help หรือคือต้องบอกก่อนนะว่าหลาย ๆ ทีมก็จะมีscheme ต่างกัน เช่นอาจจะ aggressive help help จาก backline หรืออะไรยังไงนะ แต่ว่าพอเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ help ถูกปะเพราะว่าเขากลัวเชนกุนส่ง pass เดียวถึง เค ดี เลย แล้วสุดท้ายก็หมุนเรียบร้อยครับโกกาบิทาเซ่แตก หรือจะเป็นอย่างลูกต่อมานะครับ ที่เล่น hand off pick and roll กันเนาะซึ่งลูกเนี้ยเขายังไม่ได้สวิชไงคือเขาเล่น drop coverage เห็นป่ะทางด้านของโกกาไม่ได้ขึ้นไปสวิชทางด้านของฟรานซ์ก็ตามทางด้านของ เค ดี มา แล้วพอเป็นแบบนี้ครับ มันก็เปิดโอกาสให้เชนกุนเนี่ยได้ roll เข้าไป แล้วพอได้ roll เข้าไปการที่มีเชนกุนเป็น short roll เนี่ยก็จะสามารถส่งต่อได้เล่นเองได้ ซึ่งลูกนี้เขาก็ส่งไปที่ทางด้านของจาบารีสมิธทุกคนเห็นไหม เพราะว่าทางด้านของทริสตานดาซิลวาเนี่ยเข้ามา help นะครับ มันก็จะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้น อ่ะนะก็ได้ Open Look ไปอ่ะมาถึง play นี้นะครับทุกคนคือต้องบอกก่อนว่า quarter สี่เนี่ยเมจิกเขาสวิชแทบทุก action ระหว่างเซนกุนกับ เค ดี เว้ย เออ มันก็เลยทำให้เชนกุนเนี่ยได้ฟรานซ์เป็น matchup บ่อยๆ เนาะแล้วก็ same shit เลยครับ คือทางด้านของ เค ดี อยู่บน pass away เห็นปะแล้วดูลูกนี้ครับเวนเดลเวนเดลลึกเลยเห็นปะเวนเดลอยู่ลึกเลย แล้วพอเวนเดลอยู่ลึกเสร็จเอาพายเห็นเอาพายเห็นเสร็จปั๊บให้ เค ดี เค ดี มี room มากพอครับที่จะยิงแล้วก็ไม่รอดครับ เนี่ยอันนี้อันนี้คือข้อดีเว้ยที่ทำอ่าที่ให้shooter ดีๆเนี่ยอยู่ one pass away นะฮะฟรานซ์จริงๆ ปิด เค ดี อยู่ทางด้านของ Alpine มาสกรีนเห็นป่ะ แล้วเขาสวิชไปเลยฮะ ตัด action คือไม่ได้ให้ เค ดี ได้แบบเล่น pick and roll หรือไม่ให้ได้เซนกุนได้ roll เนาะทีนี้ทางด้านของ เค ดี ได้ทางด้านของเวนเดลคาร์เตอร์จูเนียนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็น matchup ที่ favor มากกว่าฟรานซ์ที่สามารถขยับซ้ายขวาได้เร็วมากกว่าเวนเดลถูกไหม แล้วพอเป็นแบบนี้ โอเค ตอนแรกเนี่ยจะเล่นจะเล่นโพสถูกปะเออเพราะว่าคลิปก่อนๆหน้านี้จะเป็นทางด้านของเชนกุนเล่นโพสกับวากเนอร์แต่อันนี้มันต้องการ สาม แต้ม เค ดี ก็เลย isolation แล้วเนี่ยฮะ create separation ระหว่างตัวเขากับเวนเดลเนาะแล้วพอได้เสร็จปั๊บ ก็ยิง สาม เนาะเออ แล้วก็ลงไปก็ถือว่าเป็นคลัชมาก ๆ ลูกหนึ่งเนาะสำหรับลูกนี้ก็เนี่ยแหละครับ อันนี้คือ two man game เนาะระหว่างเชนกุนแล้วก็ เค ดี เราอาจจะได้เห็นอีกหลาย ๆ แบบนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือหนึ่งในพิษสงแล้วกันของ Houston Rockets ในตอนตอนนี้